เป็นอย่างที่ผมบอกจริงๆครับสำหรับเกม Anime Last Stand เกมนี้เนี่ย comeback กลับมาได้ทุกเมื่อจริงๆครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกมที่ฮอตที่สุดตอนนี้ของ TD เรียกได้ว่าขึ้นแซง Anime Vanguard ในช่วงรอการอัปเดตกับการกลับมาของ Anime Last Stand ครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่อยู่ดีๆ ก็ขึ้นมาเลยหลังจากผ่านวิกฤตอะไร วิกฤตของลิขสิทธิ์จูจูสึไคเซนครับ หลังจากการมาของ patch โตเกียวกูลจริงๆเนี่ยเขาคอยซุ่มมาตั้งแต่ patch ที่แล้วอยู่นะ patch ที่แล้วเนี่ยผมแอบเห็นเพื่อนๆ หรือพี่ๆที่ติดตามช่องผมเนี่ยแอบมาคอมเมนต์ว่า Anime Last Stand เนี่ยอยู่ดีๆก็ทำให้ถูกใจขึ้นมาเฉยเลยสำหรับ patch ล่าสุด ผมก็เลยบอกเอ๊ะยังไงยังไงแต่ข้อมูลยังไม่ชัดเจนครับ ผมก็เลยยั้งไว้ก่อน แต่การกลับมาครั้งนี้ครับ เรียกได้ว่าผู้เล่นพุ่งสูงถึง 65,000 คนเลยทีเดียว จริงๆ สูงกว่านั้นด้วยซ้ำนะ แต่อันนี้เอายอดที่อยู่ณปัจจุบันละกันมันจะอยู่ประมาณ 60,000 ถึง 65,000 นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอัปเดตมารอบนี้โมเดลสวยอะไรสวยหลายอย่างสวยมาก แต่อย่างที่บอกไปครับว่าโมเดลของ Anime Last Stand เนี่ยมันสวยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ แล้วมีการปรับเปลี่ยนล็อบบี้ใหม่ด้วยนะQOL ก็ปรับใหม่ครับ Quality of Life โอ้มันเลยทำให้จริงๆเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะถึงจะมีการปรับเปลี่ยนที่ทำให้คนกลับมาเล่นเยอะขนาดนี้นะครับ คือมันเยอะอยู่ในเกมของ Anime Last Stand นั่นแหละ คลิปในวันนี้เนี่ยผมมายืนยันความชัดเจนของตัวผมอีกทีเนาะว่าผมเนี่ยอาจจะเคยพูดถึง Anime Last Stand ในช่วงของความไม่สนุกนะครับ แต่จะบอกว่าณปัจจุบันมันชัดเจนแล้วจริงๆครับว่า คนที่ชอบเล่น Anime Last Stand เนี่ยยังไงก็ชอบเล่นอยู่นั้นจริงๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเกมเนี่ยมันเลือกเป้าหมายของตัวเองแบบชัดเจนมากๆแล้วครับ คือเกมมันไม่ได้มีอารมณ์แบบขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนะ คือในช่วงที่คนเล่นน้อยๆเนี่ยสำหรับผมนะผมกล้าพูดเลยว่า Anime Last Stand เนี่ยคือคนมันก็จะอยู่ประมาณ 10,000 นะต่ำสุดเนี่ยประมาณ 7,000 7,000 10,000 20,000 7,000 10,000 20,000 แต่ช่วง peak เขาก็สามารถที่จะทำได้ครับ แต่ในช่วงเวลาตกต่ำเนี่ย Anime Last Stand เนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะสำหรับเกมของ Anime Last Stand ที่แบบทำคุณภาพหลาย ๆ อย่างมาถูกใจผู้เล่นแนวใดแนวหนึ่งไปเลย คืออย่างที่บอกไปครับว่าทำไมคอนเทนต์ในวันนี้มันถึงมาเป็น Anime Last Stand เนาะก็อย่างแรกครับ เรื่องของกระแส คือเรียกได้ว่าผมก็ทำเกมนู้นเกมนี้อะไรไปเรื่อยแหละ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคนจะพูดถึง Anime Last Stand ระดับหนึ่ง แล้วก็น้องๆในช่องเนี่ยจะวนกลับไปเล่นครับ แถมตัวเลขเนี่ยมันยังไม่โกหกอีกนะ ว่ามีคนกลับมาเล่นจริง ๆ เหมือนมันกลับมาพร้อมๆกันหมดเลย แล้วก็จะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ครับที่ผมเนี่ยรู้จักหรือพูดคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว เขามาบอกว่า patch นี้โดนตกอีกแล้วครับพี่สำหรับ Anime Last Stand กลับมาอัปเดตจริงๆคอมเมนต์ที่ผมบอกเนี่ยกลับมาตั้งแต่ patch ก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่อันนี้คือโตเกียวกูนี่คือคนนี่แห่กลับมาลืมเลย ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมีคนกลับมาเล่นเยอะเหมือนกัน เพราะส่วนตัวมันยังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็จะมี skin ของ One Eye Devil สวยมากๆนะ หรือจะเป็นเพราะ waifu คนนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ผมมาการันตีให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งครับว่า เกมมัน มีคนเล่นตลอดจริงๆอะสำหรับคนที่แบบนึกอะไรไม่ออกก็สามารถที่จะมาเล่นเกมนี้ได้ตลอดเลย คือเหมือนแบบทุกครั้งที่คุณกลับมาเนี่ยคอนเทนต์มันจะเยอะไปแล้ว2-3 patch อะด้วยการอัปเดตสไตล์ Boss Studio เนาะคือเกมมันติดลมบนแล้วอะคือติดลมบนของผมคือ Anime Last Stand เนี่ยแทบจะไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใครแล้วครับ Anime Vanguard จะอัปเดตจะขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งหรือว่าตอนที่เกมใหม่กำลังจะเปิดมาเป็นยอดนิยมที่สุดเลย หรือกระแสตอน ASTD เปิดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้สั่นคลอนสำหรับเกมเกมนี้เลย เพราะว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันชัดเจนในตัวเองมากว่า ความถี่ในการอัปเดต มันจะมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนๆ หรือผู้เล่น Anime Last Stand น้อยใจที่บอสเนี่ยไปใส่ใจเกมอย่าง Anime Ranger มากกว่า แต่เอาจริงๆอ่ะ balance 2เกมนี้ที่อยู่ในมือของ Boss Studio เนี่ยมันพอๆกันทั้งคู่เลยครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยจะเรียกได้ว่าการทำเกมแบบ Boss Studio เนี่ย มันทำให้ผู้เล่น Roblox ตกหลุมพรางหรือเปล่า ตกหลุมพรางในฐานะ คือตกหลุมพรางความสนุก มันน่าจะถูกใจหลายๆคนแหละ สไตล์เนี้ยมันคือสไตล์แบบอัพเร็ว อัพไว แล้วก็ยัดคอนเทนต์ ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่าคุณภาพไม่คุณภาพเนี่ยมันก็แล้วแต่คอนเทนต์แหละว่าไอคอนเทนต์นั้นที่มันเปิดมาเนี่ยมันคุณภาพไหมหรือว่าเอฟเฟกอะไรยังไง แต่คุณดูเหมือนแบบนี้สิ คนเล่นอยู่ประมาณ 65,000 คน 60,000 ต้นๆอะไรเงี้ย มันยังทำให้เกมอ่ะคนยังกลับมาเล่นได้อยู่เลย แปลว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของคุณภาพขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยมันทำให้ Boss Studio สามารถ อยู่ไปได้ยาวๆกับ Anime Last Stand นะในช่วงตกต่ำเนี่ยช่วงตกต่ำคือในช่วงของคนเล่นหลักพันเนี่ย มันแค่ ระยะเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นครับคนมันก็กลับมาเล่นอยู่ดีนะแล้วตอนนี้เนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่า godly ตัวใหม่มันมี godly อะไรบ้างเพราะจริงๆแล้วมันจะมีให้ดูอยู่นะว่าทำ godly อ่ะแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันดูตรงไหน เฮ้ยดูตรงไหนนี่อ่ะ อันนี้ยังเป็นไกด์เก่าอยู่นะที่ผมยังไม่ได้ทำเลยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยนี่ไงเป็นแบบนี่หรือว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนกลับมาครับก็คือแดคูล่าเฮ้ยโอ้โหมีแอลด้วยโอ้มันมีตัวละครเบียวเยอะมีโดมะด้วย โอ้แล้วก็ skin อะไรต่างๆน่าจะถูกใจหลายๆคน แล้วตัวนี้มาแปลว่ามีม็อบด้วยผมไม่ได้ตามจริงๆแหละมันเลยทำให้หลายๆตัวละครเนี่ยเพื่อนๆกลับมาเล่นกันเนี่ยโอ้โหมันเป็นม็อบร่างนี้ด้วยนะมันไม่ใช่ม็อบแบบร่างแบบร่างเด็กอ่ะ มันไม่แปลกใจเลยนะ Halloween event คือดึงคนกลับมาเล่นเยอะมากแล้วก็อัปเดตล่าสุดก็เป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนนะถึงแม้มันจะไม่ใช่ ฮาโลวีนในอีเวนต์ซะขนาดนั้นแต่ก็เป็น unit ที่เหมาะสมกับฮาโลวีนมากเพราะเป็นกูลนะเด็ ไอเดียดีนะ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับการอัปเดตใหม่ของ Anime Last Stand นะเชื่อแล้วครับว่าเกมเกมนี้นี่อยู่ยงคงกระพันจริงๆใครมีความคิดเห็นอะไรหรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับผมอะสำหรับผมเลยนะผมพูดให้ฟังเลยนะเกมเกมนี้อยู่ระยะยาวแน่ๆมันอาจจะมีช่วงที่คุณเบื่อหรืออาจจะมีช่วงที่คุณรู้สึกว่าไม่สนุกกับเกมเกมนี้แล้วแต่ยังไงเกมเกมนี้เนี่ยมันจะ comeback มาตลอดถ้าไม่ได้ติดปัญหาว่าเกมมันโดน strike นะ เกมมันจะ comeback กลับมาตลอดเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสนุกกับเกมได้อยู่ตลอดกับคอนเทนต์ที่มันเยอะนะแล้วก็เกม Anime Last Stand เนี่ยถ้าใครไม่ได้เล่นนานๆนะกลับมาก็จะมีอะไรทำเยอะอยู่เหมือนเดิมเสมอๆอันนี้คือข้อดีของ Anime Last Stand ครับ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงหรือมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับอัปเดตนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยข้างล่างครับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย